สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครอง พี่น้องเพื่อนครูปฐมวัยทุกท่านนะคะ พบกับคุณครูอ้อโรงเรียนบ้านพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1วันนี้เราจะมาพาเด็กๆ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์น้อยง่าย ๆ ที่เราสามารถจะหาวัสดุอุปกรณ์ภายในบ้านของเรานะคะ มาค่ะ ตามคุณครูอ้อไปหาวัสดุ ภายในบ้านกันนะคะ หน่วยต้นไม้ที่รักที่เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักใบ รู้จักลำต้น รู้จักผลนะคะ แล้ววันนี้เรามารู้จักดอกสินะคะ นี่คือดอกอัญชันนะคะ ซึ่งเราสามารถจะหาประโยชน์จากมันได้นะคะ อันนี้บ้านคุณครูอ้อปลูกไว้นะคะ ดอกอัญชันมีประโยชน์หลายอย่างเลย นี่วันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ในการทดลอง เป็นวัสดุในการทดลอง ในวันนี้ของเราด้วยนะคะ จากนั้นเราไปเก็บอีกอันนึงค่ะเด็กๆ วัสดุอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในการทดลองในวันนี้ที่หาได้ในบ้านของเราก็คือมะนาวนะคะ ในบ้านของนักเรียนก็คงจะมี เมื่อกี้เราไปเก็บวัสดุกันมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเธอได้ยินเอามือแตะหัว ถ้าเธอได้ยินช่วยกระพริบตา ถ้าเธอได้ยินช่วยชูมือขวา ถ้าเธอได้ยินช่วยนั่งตัวตรง ตรงหรือยังคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะพามาทดลองเรื่องอินดิเคเตอร์จากพืชนะคะ เราได้ไปเก็บ พืชของเรามาแล้วก็คือเจ้าดอกอัญชันนี่เองนะคะ ดอกอัญชันของเราสีอะไรเด็กๆสังเกตไว้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาความลับ ของดอกอัญชันกัน โดยเราจะใช้น้ำเย็นกับน้ำร้อนเป็นตัวคลายความลับ มาทดลองได้เลยค่ะ เรามาเอาดอกอัญชันลองใส่ในแก้วเลยนะคะ ใส่แก้วละ5ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะคะแล้วก็น้ำเย็นนะคะเด็กๆ น้ำเย็น อันนี้น้ำร้อนเวลาที่เด็กๆเอาน้ำร้อนเนี่ยเด็กๆจะต้องให้คุณแม่ช่วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ ใส่น้ำเย็นนะคะ ลองดูซิใส่ ให้มันเท่าๆกันนะคะเด็กๆ ดูซิอะไรจะ น้ำจะออกได้เร็วกว่ากัน เมื่อเราใส่น้ำเย็นกับน้ำร้อนในแก้วแล้วนะคะ เด็กๆก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงว่าแก้วไหนที่สีของดอกอัญชันจะ ออกมาได้มากกว่ากันนะคะ ลองดูเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆของเราพบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่า น้ำเย็นนะคะ จะทำให้ดอกอัญชันเนี่ยสีออกมาน้อยกว่า ที่เราแก้วที่เราใส่ในน้ำร้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะนำ น้ำสีดอกอัญชันเนี่ยมาทดลองในกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกิจกรรมอินดิเคเตอร์จากพืชเนี่ยนะคะ เราก็จะมีตัวหลักๆเนี่ย ก็คือน้ำมะนาว กับดอกอัญชัน แล้วก็ทดลองน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเห็นผลการทดลองมากกว่านี้ เราก็อาจจะนำน้ำส้มสายชู น้ำโซดานะคะ แล้วก็หลอดเนี่ยเอามาไว้เป่าลมหายใจนะคะ น้ำเปล่า เกลือ สบู่เหลว น้ำยาล้างจานค่ะ เราลองมาใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไปในน้ำอัญชันดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ้า ได้สีอะไรเอ่ยคะเด็กๆลองคนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ลองน้ำส้มสายชูนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปก็น้ำโซดานะคะ พวกส่วนผสมเนี่ยเราตวงไว้เท่าๆกันหมดแล้วนะคะเด็กๆ นี่สีอะไรคะ ได้สีอะไรเอ่ย ต่อไปเราจะใช้ลมหายใจของเรานะคะ โดยใช้หลอดเนี่ยเป่านะคะ แล้วเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งสังเกตค่ะ ต่อไปเกลือค่ะ เทไปเลยนะคะ เพราะเราได้ตวงปริมาณเท่าๆกันไว้แล้ว จากนั้นก็คนนะคะเด็กๆ เห็นสีอะไรไหมเอ่ย อันดับต่อไปก็น้ำเปล่านะคะ เด็กๆเทลงไปเลย แล้วก็ใช้ ที่คนๆนะคะ ใช้ตะเกียบคน แล้วก็เราก็สังเกตสีที่มันเกิดขึ้นนะคะ เด็กๆว่าได้สีอะไร อันต่อไปก็คือสบู่เหลวนะคะ ซึ่งเราก็หาได้จาก ห้องน้ำของเรานี่แหละค่ะเด็กๆ ที่เราใช้อาบ นักเรียนใช้อาบน้ำนะคะ เทลงไปนะคะ เดี๋ยวก็ลองสังเกตซิว่าสีมันเป็นยังไง สีมันออกเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไม้คนคน นอกจากสีแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีก ค่ะและน้ำยาล้างจานนะคะเด็กๆ เทลงไปเลย แล้วก็หาวัสดุมาคนนะคะ ส่วนผสมนี้เราตวงไว้เท่าๆกันทุกอย่างแล้วนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะสีอะไรเอ่ย เด็กๆและเพื่อนครูสนุกไหมคะกับการทดลอง อินดิเคเตอร์จากพืชที่ผ่านมานะคะทีนี้เรามาร่วมกันสรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะคะจากผลการทดลองเด็กๆและคุณครูก็จะพบว่า เมื่อเราใส่สารต่างๆลงไปในน้ำดอกอัญชันก็จะเปลี่ยนสีไปตามสารที่เราใส่เราพบว่า น้ำมะนาวน้ำส้มสายชูสีก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มเพราะว่ามีฤทธิ์เป็นกรดโซดาลมหายใจเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็จะเป็นกรดอ่อนๆก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มแดงเข้มเช่นกันนะคะส่วนเกลือน้ำเปล่าไม่เปลี่ยนสีเพราะว่าเป็นกลางสบู่เหลวน้ำยาล้างจานเป็นเบสนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าดอกอัญชันนั้นมีสารที่เรียกว่า แอนโทไซยานินนะคะซึ่งจะสามารถทำให้พืชเนี่ยเป็น อินดิเคเตอร์ ได้นะคะนอกจากการใช้น้ำดอกอัญชันแล้วเด็กๆและเพื่อนครูปฐมวัยอาจจะนำพืชอื่นๆมาทดลอง ใช้ในการทดสอบ อินดิเคเตอร์จากพืชได้นะคะก็จะมี กะหล่ำปีสีม่วงเปลือกแก้วมังกรกระเจี๊ยบแดงนะคะ ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เรามาทดลองในเรื่องนี้กับเด็กๆได้นะคะ อันนี้ก็คือเราจะจัดกิจกรรมนี้นะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะหลังจากที่เราได้ผลอย่างนี้แล้วได้น้ำหลายสีแล้วเราสามารถจะเอาน้ำดอกอัญชันเหล่านี้ไปต่อยอดในกิจกรรมสร้างสรรค์ได้นะคะเด็กๆและคุณครูก็ได้จัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะโดยการทดลองไปแล้วเมื่อจบกิจกรรมตามตารางประจำวันของเราเราก็จะมาต่อด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์เราก็นำน้ำที่เราทดลองได้นั่นแหละค่ะมาให้เด็กๆระบายสีเป็นสีที่ได้จากพืชนะคะก็เราสามารถจะทำได้หลายๆอย่างเช่นการเป่าสีการพิมพ์ภาพหรือการระบายสีการหยดสีนะคะครูอ้อคิดว่า กิจกรรม อินดิเคเตอร์จากพืชเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ย นำไปจัดกิจกรรมให้สนุกสนานกับเด็กๆนักเรียนของเราได้นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูอ้อขอฝาก คลิปการจัดกิจกรรม จริงๆนะคะในห้องเรียนของโรงเรียนบ้านพลวง เมื่อปีการศึกษาที่แล้วนะคะ ในเรื่อง อินดิเคเตอร์ จากพืชให้เพื่อนๆชมกันขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย เด็กๆคิดสิ โอ้เราจะมาทดลองอีกแล้วนะคะ มุมวิทย์อาทิตย์นี้ของเราเรื่อง อินดิเคเตอร์จากพืชนะคะ แต่ก่อนจะไปถึง อินดิเคเตอร์จากพืช เราลองมาร้องเพลงเหมือนคุณครูกันนะคะ พูดสิคะ เหมาะเหมาะเหมาะทำอย่างนี้ค่ะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะนั่งอย่างไรนั้นถึงจะเหมาะพูดสิคะ
นั่งอย่างไรนั่งถึงจะเหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะนั่งอย่างนี้สิถึงจะเหมาะนั่งตัวตรงหรือยังคะเด็กๆดูสิมีอะไรอยู่ข้างหน้าของเรา
เหมาะเหมาะ แก้ว ขวดน้ำ
แล้วอะไรเอ่ย
อันขยาย อัญชันมะนาว
เราเรียนหน่วยต้นไม้ที่รักมาใช่ไหมคะวันนี้เรามาดูซิกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรา เราเรียนมาแล้วเมื่อวันจันทร์วันอังคารนะคะ ว่าต้นไม้ที่รักเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ไหนบอกคุณครูซิ
มีรากมีใบ มีกิ่ง มีผล
โอ้เก่งมากเลยมีรากมีใบมีกิ่งมีผลออมสินไหนออมสินลองทวนซิเพื่อนๆบอกว่ามีอะไรบ้าง
มีรากมีผล
มีอะไรอีกแล้วอันนี้ล่ะคะอะไร
มีใบ
อันนี้อะไรคะ
ดอกอัญชัน
อันนี้ดอกวันนี้เราจะมาเรียน เรื่องดอกเกี่ยวกับดอกอัญชันนี่แหละเป็นของที่มีในบ้านของเราไหนบ้านใครมีบ้าง
หนู
และอีกอันหนึ่งเราเรียกว่าอะไรคะ
มะนาว
มะนาวมะนาวมันจะมีรสยังไง
เปรี้ยว
สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
เอาล่ะวันนี้มาดูกันนะคะทำไมคุณครูถึงต้องเอาน้ำร้อนมาด้วยอันนี้น้ำร้อนเลยนะคะเวลาที่เด็กๆจะทดลองอันนี้เด็กๆต้องให้คุณแม่ทำเราก็อยากจะรู้ว่าสีดอกอัญชันเนี่ยมันมีสีอะไรเด็กๆเด็กๆเคยเล่นเหรอคะ
สีน้ำเงิน ไม่
เคยไหมคะ
หนูเคยไม่
แล้วทำไมรู้ว่ามันมีสีน้ำเงินอ๋อเรามองเห็นเฉยๆเหรอ
ใช่
อ๋อมองด้วยตาเปล่าเราเห็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีความลับมากกว่านั้นในดอกอัญชันนะคะเด็กๆอยากรู้หรือยัง
อยากค่ะ
อยากรู้แล้วอ่ะ ให้ใครเนาะมาเอาดอกอัญชันใส่ 5 ดอกอ่ะฝั่งนี้5 ดอกฝั่งนู้น5 ดอกอ่ะน้องสุดยอดหรือน้องเบนเทนก็ได้นับเลย
1 2
นับเลยนับเลยเร็วๆ
3 4 5
ครบแล้วของเบนเทนใส่นี่เลยลูก เสร็จแล้วเราจะมาดูว่า ระหว่างน้ำอะไร
น้ำร้อน
กับน้ำอะไร
น้ำเย็น
นักเรียนว่าดอกอัญชันเนี่ยมันจะคายความลับออกมาจากน้ำอะไรมากกว่ากัน
น้ำร้อน
ทำไมอ่ะ นักเรียนเคยเห็นเหรอ เคยเห็นที่ไหนล่ะ อ่ะ
แม่เคยทำให้หนูดู
งั้นนักเรียนทำเลยนักเรียนยกอย่าลืมนะเวลาใช้น้ำร้อนจะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะอ่ะทีนี้น้องเบนเอาน้ำเย็นเลยน้องวาวาเถิบมาตรงนี้ก่อน อ่ะเทเลยเทเลยน้องวาวาเถิบมาตรงนี้ก่อน น้องเบนเทเลยเทให้เท่าๆกันนะ คนอื่นเป็นกรรมการด้วยว่าเทเท่ากันหรือเปล่า นะคะ
เป็นเทอีกนิดพอ
อ่ะทีนี้เราคอยดูว่าระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ย อะไรที่สีจะออกมากกว่ากันอ่ะยกมือใครว่าน้ำเย็นก็ยกมือฝั่งยกมืออ่ะน้ำเย็นมีคนบอกว่า3คนใช่ไหม3อันนี้พวกนี้คิดว่ายังไง
น้ำร้อน ใกล้ออกมาสีเข้ม้กว่า
มาแล ว
เห็นไหมออกมาแล้วอันนู้นออกมายัง
ยัง
เลยอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆว่าต้องใส่น้ำอะไรถึงจะได้น้ำร้อนโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเอาน้ำอัญชันที่คุณครูต้มจากน้ำร้อนนี่แหละมาทดลองต่อไปเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
น้ำร้อ น มันใกล้ออกมาอีกแล้ว
โอเคค่ะ เด็กๆคะเมื่อกี้เราได้น้ำอัญชันจากน้ำอะไรน้ำ
น้ำร้อน
โอ้เก่งมากเลยเดี๋ยวเราได้มาเยอะแยะเลยเสกมาเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูของใช้ในบ้านเราก่อนอันนี้อะไรเอ่ย
มีน้ำเปล่า
อันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่า
น้ำส้มสายชูน้ำส้มสาย
อันนี้ ตบมือให้เด็กหญิงสไปร์หน่อยเด็กหญิงสไปร์เลือกน้ำส้มสายชูเลยไหม ครูก็จะมอบมงกุฎเพราะว่าสไปร์ตอบถูกใส่แล้วสวยนะเนี่ยมงกุฎต่อไปอะไรอะไร
อะไรนะ
ใครอยากได้ใครอยากได้ ขอบคุณครับด้วยอยากได้ของครูอยากได้ของ
สบู่
ทำไมรู้ว่าเป็นสบู่เพราะอะไรเห็นอะไรเก่งมากค่ะใครอยากได้น้องวาวาอันนี้ค่ะใครอยากได้อะไรเอ่ย
เบียร์โซดา
โซดาหัวหน้าตอบถูกต้องให้หัวหน้าต่อไปต่อไปอะไรคะ
มะนาว
มะนาวดรอะไรคะสุดยอดเอาไหมคะขอบคุณครับด้วยสิคะ อันนี้อะไรเอ่ย
เป่าเป่า
อะไรคะเป่านะคนกำลังทำอะไรคะเป่าใครอยากได้ออมสินตายแล้วมีอีกอันนึงคืออะไรเนี่ย
เป่า ข้าวเกลือ
ฮะ เกลืออันนี้เกลือนะเอาเกลือเกลือไม่มีเจ้าของไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้อีกนะคะเดี๋ยวครูจะใช้อ่ะทีนี้
เอาเกลือ
นักเรียนเอาน้ำอัญชันใส่แก้วของนักเรียนอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้นี่คุณครูใส่ให้ดูอันนึงก่อนนี่นะอันที่หนึ่ง ใส่ไปประมาณเนี้ย อ่ะเฉลี่ยกันอ่ะทางนู้นก็ใส่อย่าให้หกด้วยนะต้องค่อยๆระวัง นะคะ ถ้าคุณครูทำให้ทุกอย่างเด็กๆของคุณครูก็จะทำทำไมทำเป็นไหม ไม่เป็นเราก็ต้องฝึกยกเว้นถ้ามันร้อนนักเรียนต้องระวัง เดี๋ยวครูจะเอาขออนุญาตเอานี้มาแบ่งก่อนนะคะ ขออนุญาตเอานี้มาแบ่งก่อน
เรื่องนี้ยังไม่เท่ากันเลย
ยังไม่เท่ากันนักเรียนต้องสังเกตเอง
แต่ฟองมันเท่าดิ
ดูให้มันทำไมก่อน
เท่ากัน
ค่อยๆนะคะนี่แหละกล้ามเนื้อมือของนักเรียนน่ะแข็งแรงแล้ว
เยอะเกินเยอะเกิน
เยอะเกินอ่ะทีนี้ ที่เราใส่อยู่บนหัวของเราเนี่ยที่นักเรียนเลือกมงกุฎเนี่ยนะคะ
หนูได้มะนาวหนูได้สไลด์ล้างจานหนูได้สบู่ หนูได้ที่เป่า
ได้ที่เป่าโอเคค่ะตรงนี้คุณครูเขียนไว้แล้วนี่อันนี้มะนาวคุณครูก็จะแจกนะคะมะนาวให้คนนี้นี่เขาเขียนไว้ว่า
มะนาว
มะนาวอ้าวแล้วคุณครูได้อะไรล่ะเด็กๆนี่
มะนาวเหมือนกันน้ำเปล่า
ฮะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าก็เอามาทดลองด้วยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอย่าพึ่งนะเอาวางไว้ข้างๆตัวเองน้ำส้มสายชูใครเอ่ยยกมือสไปซ์ใช่ไหมคะ
น้ำที่เปล่าน้ำที่เปล่า อันนี้
สไปซ์อันนี้โซดาโซดาน้องหัวหน้าน้องลาน้องแพรวนะคะลมหายใจของออมสินลมหายใจไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยมีแต่เปล่าๆกับอะไรไปคะ
รอ
นี่เดี๋ยวจะเสกลมหายใจออกมาจากหลอดของคุณครูน้ำเปล่าเกลือของใครเกลือไม่มีเจ้าของอ่ะคุณครูช่วยสองอันเลยนะเกลือกับพริกอ่ะสบู่เหลวของใคร สบู่เหลวของหนูของพี่เบนพี่เบนรอนานก็คือน้ำยาล้างจานเอาให้คุณสุดยอดอีกอันเกลือให้ดรอีกอันนึงนะคะเกลือเพราะว่าดรชอบการทดลองของเราทุกครั้งนะคะสนใจ
ได้กินด้วย
ทวนใครได้อะไรเสียก่อนเดี๋ยวก่อน สุดยอดได้อะไรเอ่ย
ได้เกลือ
ฮะ
เกลือ
สุดยอดตอบคุณครูซิ
เกลือ
กับอีกอันนึงอะไรคะ
มะนาว
มะนาวแล้วเบนเทนได้อะไรคะ
สไลด์ล้างจาน
ออมสิน ไม่ได้เลยได้
ที่เปล่า
แต่หลอดใช่ค่ะได้เปล่าอุ้ยตายแล้วมันน้ำเปล่าตกนะคะ ได้เปล่าอ่ะของหนู
โซดา
โซดาโซดามันเป็นยังไงหรอ
มันซ่า
มันซ่า แล้วหนูล่ะน้องไปล่ะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูมันเป็นยังไง เคยกินไหม
ไม่ ไม่เคยกินกับก๋วย
ออมสินกินตอนไหนหรอ
ไม่กิน
หนูกินตอนไหน
ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงมัน
ใช่แล้วน้ำส้มมันจะให้รสอะไร
เปรี้ยว
น้ำส้มสายชูจะให้รสเปรี้ยวอ่ะ น้องวาวา
สบู่
สบู่นะคะ
เหลว
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่ไอ้เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยสารทุกอย่างเนี่ยเราใส่ไว้เท่ากันหมดแล้วตวงไว้แล้ว นะคะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พอเราใส่แล้วเนี่ย นักเรียนสังเกตดูนะนักเรียนไม่ต้องรีบเอาเลยค่ะ เราจะให้ใครดีนักเรียนให้ใครทำก่อนสุดยอดยกมือก่อนสุดยอดได้อะไรเด็กๆช่วยกันตอบซิทบทวน
เกลือ
เอาใส่ลงไปเลย
เกลือ
เทลงไปเลยอุ๊ยเกลือมันไม่เป็นน้ำดิมันเป็นอะไร
ผง
มันเป็นเม็ดผงแล้วมันจะละลายไหม
ละลาย
ละลายเหรอไม่เห็นละลายเลยแล้วต้องทำยังไง
ใช่ คน
คนเอาอะไรคนล่ะ
เอาตะเกียบ
เอามือคนได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้นะคะเอาคน สุดยอดครับ
เดี๋ยวก็กินสบู่เลย
เดี๋ยวค่อยมาคนต่อสุดยอดเอาน้ำมะนาวเลย นี่คอยดูนะ คอยดูนะ เทเลย
อุ้ยเป็นสีม่วงสีม่วง
สีม่วงหรือสีอะไรดูดีๆสิ
สีม่วง
มันเป็นสีม่วงตอนแรกเราเป็นสีน้ำเงินอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันตอนนี้มันจะเป็นสีอะไรแล้วยิ่งหนัก
ม่ว ง
ฮะ
มันเปลี่ยนสี
ต่อไปของคุณเบนเทน นักเรียนว่ามันจะเป็นสีอะไรของคุณเบนเทนน่ะเอาสีเหลืองใส่เข้าไปมันจะเป็นสีอะไรดูสิ ต้องทิ้งไว้สักครู่ของคุณเบนคนแล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราคนพร้อมกันดีกว่าเนาะเนาะโอเควางก่อนต่อไปคุณศิลเป่า คุณศิลใช้หลอดเป่า
เป่าไว้นั่น ขอพี่ก่อนเป่าใส่นี่
<laughs> เอาเลยลูกเอาเลย
แต่อย่าดูดเข้าไปล่ะ
อย่าดูดเข้าไปเป่าเยอะๆของคุณศิลเขาเล่นสนุกกับฟองสบู่มาเยอะแล้วเขารู้หรอกการเป่ากับการดูดไม่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูนะ ใส่ไว้เลยใส่ไว้ในแก้วศิลเป่าอีกค่ะเป่าแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
โอ้โห
พอ ต่อไปคุณแพรวโซดาดูซิมันจะเป็นยังไงโซดา
โซดา
มันจะเปลี่ยนสีไหม
ม่วง
ม่วงเข้มขึ้นใช่ไหมคะต่อไปคุณสไปซ์
ไป น้ำส้มสายชูเฮ้ยเป็นสีม่วง
อุ้ย ของคุณอะไรคะของคุณอ่ะของคุณวาวาสบู่เอาเลยสิ
สบู่ เป็น หุ้ย ข้างล่างสีขาว
เดี๋ยวสิยังไม่ได้คน ใครจะคนล่ะตอนนี้คุณครูแจก
ฮะ
ตะเกียบเนี่ยเป็นของที่ใช้ที่เหลือใช้อยู่บ้านเราแหละเวลาเราอยู่บ้านเราก็เอาของที่เรามีในบ้านมาเล่นนะคะเด็กๆแล้วคุณครูล่ะ
ไปด้านนี้ด้านนี้คุณคือ
แล้วถ้าน้ำเปล่าเราจะเป็นสีอะไร
ไม่รู้
มันจะเข้มขึ้นหรือมันจะจางขึ้น
จาง
พอเราใส่น้ำเปล่าเข้าไปมันก็ต้องจางขึ้นใช่ไหมล่ะคะมันต้องจาง
ขึ้น
มันต้องจางเห็นไหมทุกคนคนของตัวเองแล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตกัน
สีน้ำเงินสีฟ้า
ร้องเพลงคนคนคนอยากจะคนก็คนเข้าไปเร็ว
ของหนูเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียวจริงๆด้วย
ของหนูเป็นสีม่วง
ตายแล้ว ของหนูเป็นสีม่วง
ของเขาก็เป็นสีม่วง
ของใครมันออกแดงกว่าที่สุดเลย
สุดยอด
สังเกตสิของสุดยอด สนุกไหมเอ่ยวันนี้
สนุก
เดี๋ยวเราจะลองเอามันมาเปรียบเทียบกันนะคะเด็กๆ
โอ้โหมีฟองขึ้นด้วยเลย
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเราทุกคนเสกออกมาสีของเราก็เปลี่ยนไป ทีนี้ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นเด็กๆรู้ไหมคะ ทำไมน้ำอัญชันของเราถึงเปลี่ยนไป เพราะว่าดอกอัญชันเนี่ยนะคะ มีสารตัวหนึ่งนะมันชื่อว่า ฟังนะ พูดตามคุณครูแอน
แอน
โท
โท
ไซ
ไซ
ยา
ยา
นีน
นีน
แอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
เก่งมากเลยมันเป็นสารที่อยู่ในพืชนะคะที่ถ้านักเรียนดูมันจะออกสีม่วงนะเช่นพวกกระเจี๊ยบแดงพวก อัญชันต้อยติ่งแล้วก็เปลือกแก้วมังกรเนี่ยมันสามารถจะเอาตัวเนี้ยมาทำ ทดลองแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าเมื่อเราใส่สารต่างๆไปเนี่ย สารตัวนี้มันจะมีปฏิกิริยาปฏิกิริยาก็คือมีความเปลี่ยนแปลง นะคะแต่ถ้าอันไหนที่ไม่เปลี่ยนมันจะมีความเปลี่ยนแปลงกับอันที่เป็นกรดไหนพูดซิ
กรด
กรดนะคะเช่นเนี่ยเช่น เจ้าชายมะนาวเจ้าหญิงน้ำส้มสายชูนะคะส่วนเจ้าหญิงโซดากับเจ้าหญิง
เป่า
เป่าเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าโซดาเนี่ยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะแล้วก็เจ้าหญิงเป่าเนี่ยลมหายใจของเราเนี่ยเอาเร็วๆเป่าลมออกมา มันมีฤทธิ์เป็น มันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันก็เป็นกรดน้อยๆทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนออกเป็นแดงๆเหมือนกันแต่มันไม่ได้ว่าแดงเหมือนกับคุณมะนาวนะคะตายแล้วเจ้าหญิงน้ำเปล่าเอาขึ้นมานะคะทีนี้น้ำเปล่าของคุณครูล่ะคุณครูเป็นเจ้าหญิงน้ำเปล่าเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะเพราะว่าน้ำอัญชันเนี่ยไม่ทำปฏิกิริยา กับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ามีแต่จะจางลงจางลงใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราเติมของที่เข้มๆเหมือนเราทำสีอะแล้วพอเราใส่น้ำเปล่าไปเนี่ย
มันจะไม่เปลี่ยน
มันก็จางลงแค่นั้นแต่ว่าสีมันก็เป็นสีเดิมนั่นแหละ แล้วมีใครอีกนะ มีใครอีก อันนี้คืออะไร น้ำเปล่ากับเกลือใช่ไหมคะ เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะเจ้าชายน้ำยาล้างจานของตัวเองสีอะไรอ่ะ
น้ำเงินอมเขียว
ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
น้ำเงินอมเขียว
เจ้าหญิงโซฟเจ้าหญิงสบู่
สีเขียวเข้ม
ถ้าใส่เข้มมันก็ใส่เยอะมันก็จะเข้มขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้3คนเนี่ย4คนเนี่ยตรงเนี้ย กรดนะคะเป็นกรดนะ สองคนเนี้ยเป็นคนเฉยๆนะก็เป็นกลางนะคะส่วน2อันหลังสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นด่างหรือเป็นเบสเข้าใจไหมคะ เอาล่ะเด็กๆก็คงรู้แล้วว่า อินดิเคเตอร์จากพืชเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พืชเนี่ยมาเป็นตัวแยกความเป็นกรดนะคะ ได้นะ ก็ สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
สนุกแล้วภารกิจต่อไปเด็กๆก็จะต้องไปบันทึก การ ด้วยการทำอะไร วาดภาพเสร็จแล้วก็นำเสนอตอนเย็นเข้าใจไหมคะ ทีนี้มีใครสงสัยอะไรอีกไหมเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าคุณครูถามหน่อย เด็กๆเคยเอาน้ำอัญชันไปทำอะไรต่อมีไหม ไม่เคยเหรอ ไม่เคย
แต่หนูเอาเคยเป็น
ฮะ
หนูเคยเอาเป็น
เอามาเล่นอะไรอ่ะ
หนูเก็บที่บ้านแล้วก็เอาเล่น
แล้วคุณครูเคยพาเด็กๆระบายสีจากน้ำอัญชันไหม
เคย
เราก็เอาไปกิจกรรมสร้างสรรค์
อยากทำ
ก็ได้นะคะ หรือว่าพรุ่งนี้ เราเก็บดอกอัญชันมาแล้วเราเอามาทำคุกกิ้ง เอามาทำ น้ำอัญชันได้ไหม
ได้
ได้เอาไปทำวุ้นก็ได้ใช่ไหมคะ อันนั้นเราจะต้องทำโครงงานในลำดับต่อไปแต่สำหรับวันนี้จบแล้ววันนี้หมดเวลา bye bye กันเถอะ
บายบา ย
คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
บาย
พบกันด้วยรอยยิ้มพบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าไม่ยิ้มเลยอ่ะ
บายบา
bye bye
ย